สวัสดีครับ ค่อนแลง <coughs> สวัสดีครับ ค่อนแลง วันอังคาร คานที่ 4ครับ มาตามสามกุกเต็มครับ กำลังเฮียดอยู่นี่ครับ สามกุก เข้าตอนเช้าเข้าเทื่อหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าบ่เหยียบครับ ไปเฝ้ากันซื่อๆครับ แต่ไปไล่ออกครับ นี่ครับ กำลังขันเฮียดอยู่นี่นะครับ นี่แหละครับ สามกุกเต็มครับ นี่ครับ ขันโยนครับนี่ เสียงขันโยน นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ สามกุกเต็มเลยครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ผมมาตามตัวนี้แหละครับ คูอ่างมาครับ คูอ่างประมาณ 7 ค่ำนะครับ นั่นครับ มา สามกุกเต็มครับ นะครับ อันเสียงนกต่อครับเนี่ย ผมขึ้นประมาณ 3 โมงแล้วครับ 4 โมง เดี๋ยวนี้ 4 โมงแล้วครับ เดี๋ยวเขา 4 โมงแล้วครับ ชั่วโมงกว่าๆ เป็นชั่วโมงแล้วครับ หม่องหมายกับ ลำคลองพะเนียงนะครับ ลำคลองพะเนียงครับ เป็นนกท่าหน้าถ้ำครับ นกสามกุกเต็มเป็นนกหน้าถ้ำนะครับ ผมมาตั้งแต่เช้าๆนะครับ แต่2 โมงเช้านะครับ เขาร่วมเที่ยหนึ่งแต่ว่าบ่เหยียบครับ ได้ไปไล่ออกครับ เข้าสองเที่ย บ่เหยียบจักเที่ย แต่ว่าผม มาตามมันอีกครับนี่ใส่ ไว้ต้นน้อยๆนะครับ ข้างคลองพะเนียงนะครับ คูพะเนียง บินเขา จับต้นเทียมข้างๆนะครับเมื่อกี้นี้ นกต่อเหียดกำลังเหียดเอาเอื้อนเอาครับ บินไปเมื่อกี้นี่ครับ ตัวสามกุกเต็มนะครับ นกต่อกำลังเหียดครับกำลังเอื้อน เสียงนกต่อเหียดกำลังเอื้อนกำลังเอื้อนครับ กำลังเรียกครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับปวดแขนครับ ยกถ่ายเด้ครับนี่ ในอุ่ม แค่นี้กันนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาร่วมอีกผมสิถ่ายให้ใหม่อีก